เช้านี้ก็ต้องได้มารับภาระ ดูแลไก่ หมาตัวหมาวิ่งกัดเมื่อก่อนตัวนี้เป็นไก่คุมฝูงที่นี่นะคะ ร่างกายแข็งแรงมาก อันนี้ก็ มีตัวผู้หลายตัว เป็นลูกอันเดียวกันนี่แหละปรากฏว่า กลายเป็นต้องไป ต่อยไปตีเขาอพอต่อยตีเขาเสร็จ กรรมมันลง กรรมมันลงแป๊บเดียวก็คือ กลายเป็นว่า หมา หมามาไล่กัดดีว่ามันมันกำลังมันดีอ่ะมันวิ่งหนีทัน ฝังเขี้ยวลงไปสองเขี้ยว แล้วก็ขาหักนะคะ ขาหักนี่ เราเคยพาไปหาหมอแล้วหมอไม่ค่อยทำอะไรให้หรือว่าถ้าเป็นไก่นะคะ หมอไม่ค่อยทำอะไรให้จนกระทั่ง เราต้องปล่อยให้หายเองอ่ะส่วนแผลเราก็ รักษาค่ะจนเนื้อเนื้อเน่าอ่ะ สีไปฉี่ที่อื่นสิลูกโอ้มาฉี่ใส่ทำไมอย่างนี้ล่ะ สีนี่ นิดๆหน่อยๆก็เอานะ เออวางพื้นที่ไว้หมดเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็เอานะสีนี่ ฉี่ใส่ที่คลุมไก่ทำไมอ่ะลูกอืม ใช้ไม่ได้สีนี่ ไปไหนล่ะมานี่ก่อน อันนี้ก็คือไก่ตัวที่ขาหักนะคะจะเป็นอย่างนี้ ก็ต้องมาคอยดู คอยกินข้าวตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ตัวที่หนักกว่านะคะ เจอเมื่อวานนี้ทีนี้ตัวมาเป็นพ่อลูกพ่อเล้าแทน อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ค่ะ ตาบอดเลยทีเนี้ยเพราะอีกตัวนึงมันตีอะค่ะ นี่ตาบอดดีว่าเห็นนะคะเห็นทัน แต่ตอนนี้คือกินอาหารไม่ได้ทำอะไรได้เพราะเขามองไม่เห็นค่ะต้องมานั่งประคบ นะเรื่องของกรรมเรื่องของไก่ก็ให้ธรรมะได้หลายอย่างเห็นเยอะเลย ธรรมะ จากไก่ อย่าว่าแต่เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้เลยไก่เองก็เหมือนกันแหละค่ะ เป็นสัจธรรมนะคะ